สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2565 นั่นเองนะผมเมื่อวานไม่ได้อัปเดตก็เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ขยับต่อเนื่องอะไรนะผมวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะติดตามเรื่องของ Luna ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ OP นั่นเองนะครับผมว่ามันคืออะไรอะไรยังไงนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนผมแล้วผมก็สามารถทำผ่านกาวคริปโต /join ได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยดีกว่านะครับผมกราฟของในวันนี้นะผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะเขาเรียกว่าปิด week กันนั่นเองนะผมซึ่งราคาของการปิด week เนี่ยมันจะต้องแบบมาแถวๆนี้แหละแต่ว่าเรื่องของสีเขียวของมันนะครับผมเนี่ยตรง 9 สัปดาห์นะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่า 9 สัปดาห์นรกเลยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 สัปดาห์ที่มันเป็นสีแดงนะครับผมแล้วทีเนี้ย RSI มันก็ต่ำลงวันเนี้ยมันจะต้องมีการเขียวๆกันบ้างเกิดขึ้นนะผมก็เป็นการ set up เล็กน้อยนะผมแต่ว่าทีเนี้ยมันจะต้องเขียวให้ได้นะครับผมเขียวให้ได้ตรงนี้เขียวแบบเขาเรียกว่าเขียวแล้วเกินมาด้วยนั่นเองนะผมถึงจะเรียกว่ามันจะมีการกลับตัวนั่นเองนะผมแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของการกลับตัวอะไรแต่อย่างใดนะครับผมโอเคมาดู time frame 1 วันนะผม1วันเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับผมก็คือว่าตอนนี้มันลงมาใช่ป่ะมันขึ้นไปแล้วกลับลงมานะผมเป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะผมว่ามันลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ถ่ายลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นในลักษณะของกราฟปกติของมันนั่นเองนะครับผมซึ่งการไหลของมันเนี่ย RSI ก็ยังยกตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะผมแสดงว่าการเก็บฐานของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมในตอนนี้นะแต่มาดูทางฝั่งของ volume นะครับผม volume ก็เองเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับผมยังน้อยอยู่นะครับผมก็คือเอาเป็นว่าเนี่ยตอนช่วงเนี้ยมันเข้มๆมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าพอหลังๆจากการ sideway ของมันเนี่ยหลายวันมาเลยนะครับผมมันก็ไม่ค่อยมี volume เท่าไหร่นะครับผมก็ดูจากสัญญาณ volume เนี่ยก็แค่นี้ มันยังเท่าเดิมอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมก็มีการแบบทุบๆมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เป็นการกลับตัวแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าเกิด ตอนเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะผมในช่วงเวลานี้เราจะดูเฉพาะของตอนช่วงนี้เท่านั้นนะผมแล้วก็ถ้ามองเป็น Elliott Wave นะผมอันนี้หลายคนมองแบบนี้แล้วนะผมอันนี้2อันนี้3นะผมอันนี้ขึ้น4อันนี้5มันอาจจะจบตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ตรงนี้เป็นการขึ้น1ลง2ใช่ป่ะแล้ว3เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับผม4 5ตรงนี้ถ้าเกิด5ตรงนี้เบรกออกนะครับผมก็แสดงว่าตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นขาขึ้นแล้วนั่นเองนะผมอันนี้คือกาวๆกันไปนะ หลายคนเนี่ยมอง Elliott Wave นะตอนนี้นะผมก็มองแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับผมก็รอที่กราฟมันจะเฉลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งครับผมก็คือ A B C แถวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็มีการแบบหลุดมาอ่ะทำ A B C ตรงนี้อ่ะ A B B แล้วก็ C ตรงนี้อีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับผมเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้นะผมมันก็กรอบ sideway ของมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไม่ไปไหนเลย โอเค เรามาดูทางฝั่งของ Dominance กันนะผม Dominance เนี่ยก็มีการหวาดเสียวนิดเล็กน้อยนะผมก็คือว่ามันจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ตรงเนี้ย ก็ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะผมว่าอย่าให้มันหลุด ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่เนี่ย ราคาคริปโตเนี่ยมันจะตกแบบรุนแรงเลยนะผม แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ตกอะไรมากนะผมก็ต้องรอให้มันเนี่ยเขาเรียกว่าขยับตัวก่อนนะผมขยับตัวแล้วลงไปข้างล่างเนี่ย อันนี้คือสัญญาณดีนะผมสำหรับ Dominance นะ โอเค เรามาดู DXY กันนะผม DXY เนี่ยตอนนี้ก็ ทรงๆแล้วนะครับผม ถ้าผมมองเนี่ยผมก็ลงว่ามันเป็น A B C ตรงนี้นั่นเองนะผม ซึ่งการที่จะลงมาได้เนี่ยมันก็ต้องหลายสัญญาณด้วยกันนั่นเองนะผม แล้วก็ทีเนี้ยความเป็นแซนด์วิชของมันนะผม อันนี้เป็น bearish sandwich ถ้าเกิด bearish sandwich สมบูรณ์นะผมมันก็จะลงต่อนั่นเองเนี่ยก็ผมมองไปว่ามันเป็นการลง A B C แล้วก็ C เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 98 นั่นเองนะผม 98.5 นะก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมสำหรับ DXY โอเค ต่อมา BNB นะผม BNB อันนี้ก็คือมันหลุดกรอบตรงนี้มานะครับผมก็มันแสดงตัวว่ามันเป็น sideway นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือเป็นการที่เรียกว่าหลุดกรอบสามเหลี่ยมนะครับผมเนี่ยก็แนวรับของมันนะผมตอนนี้จะอยู่ที่ 263 นะผมมันอาจจะกลับลงมาอีกหนึ่งรอบก่อนก็ได้นะผมเพราะว่า Bitcoin เนี่ยยังไม่ได้กลับตัวใช่ไหมการไม่กลับตัวของมันเนี่ยมันก็ทำให้ส่งผลเนี่ยไอ้เจ้าตัว BNB หรือทุกๆตัวนะครับผมมันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมก็อันนี้แนวรับอยู่ที่ 263 นะครับผมเรารอดูกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้ higher high เนี่ยมันไม่ได้ทำนะผมมันทำ higher low ถูกไหมแต่ว่า low เนี่ยมันยังไม่ได้ทำใหม่นะครับผมมันอาจจะทำแบบประมาณช่วงวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผม lower low ส่วนเจ้า Solana นะครับผม Solana เองเนี่ยก็เมื่อวานมีการเทเกิดขึ้นนะครับผมเนี่ยเทเกิดขึ้นตรงนี้นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยมันกลับเข้าเส้นมาได้ มันเป็นการ fake out ออก ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ Solana เนี่ยแสดงว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีคนเก็บของรออยู่ตลอดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ประกอบกับว่าเจ้าตัวของ volume เองเนี่ยจาก volume เท่านี้นะครับผมพอมาช่วงเนี้ยก้อนเนี้ยเลยนะครับผมมี volume สูงมากนะครับผมก็เท่ากับว่าตอนนี้คนเนี่ยน่าจะเก็บของกันแล้วนะครับผมแล้วผมมองไปแล้วนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น 4 ลง 5 อยู่นั่นเองนะผมซึ่ง 5 จะจบตรงไหนเนี่ยเราก็รอดูกันต่อไปนั่นเองนะผมแต่ว่าแนวรับของที่ผมอยากจะให้เก็บเลอะได้เลยจริงๆนะผมคือตั้งไว้เผื่อๆเนี่ยก็คือช่วงประมาณ 33.76 นั่นเองนะครับผมส่วน EGLD นะครับผม EGLD เนี่ยก็คล้ายๆกันกับเจ้า Solana นั่นเองนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยแนวรับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลึกนิดหนึ่งนะผมก็อาจจะกลับมาที่ 66 ดอลก็ได้นะผม 67 ดอลเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะเพราะว่าดู volume นะครับผมช่วงนี้มีคนเก็บของแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังลูกผีลูกคนอยู่เนาะในทางกราฟเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนะครับผมหน้าตามันจะเหมือน Bitcoin เป๊ะเลยพอดีนะ EGLD เนี่ยเองเนี่ย Fundamental น่าสนใจนะครับผมพี่แกนะครับผมก็เป็นมิตรกับเจ้าตัวรัฐบาลทั่วโลกเลยนะครับผมเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเป้าหมายของเขาแน่นอนว่าไม่มีกลตที่ไหนมาเล่นแน่นอนนะครับผมไม่เหมือน XRP นั่นเองโอเคกาล่านะครับผมกาล่าเนี่ยเองเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมก็คือตอนนี้มันก็เป็นการ sideway อย่างเดียวเลยคือตอนนี้เราต้องรอเฉลยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมว่ามันจะเอายังไงกันแน่ซึ่งแนวรับปกติของเขานะผมก็อยู่ที่ประมาณ 0.06890 นะครับผมก็คือตรงนี้กรอบตรงนี้ห้ามหลุดถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็มีบรรลัยเกิดอีกรอบก็ได้นะครับผมอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าช่วงนี้มันคือช่วงขาจบแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของกาล่านั่นเองนะครับผมขาจบเพราะว่า RSI ตอนช่วงนี้เนี่ยมันก็ค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับผมทางที่ราคาเนี่ยมันไหลลงก็จริงนะครับผมก็อาจจะมีการกลับตัวที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเรามากับดูของ Luna กันดีกว่านะครับผมซึ่ง Luna ตัวเดิมเนี่ยก็เอากราฟไอ้เจ้าตัวตรงนั้นนะออกเรียบร้อยนะผมก็คือเป็นลุนซีเรียบร้อยนะครับผมแล้วมีการเปิด gap นะครับผมแล้วล่วงลงมาปืดตรงนี้มานะครับผมโอเคเปิดมาที่ประมาณ8ดอลใช่ป่ะแล้วก็ลงมาช่วงประมาณสัก5ดอลแล้วนะครับผมนะเวลานี้โอเคดูทางฝั่งของ time frame 1 ชั่วโมงดีกว่านะครับผมเราจะได้เห็นว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมคือตอนนี้เอาจริงเนี่ยอันนี้คือตอนช่วงกราฟเปิดนะผมก็ประมาณเปิดอยู่ที่ประมาณ 7-8 ดอลอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลงมา sideway ไปก็มีการทำฐานทำอะไรพวกนี้แล้วก็มีการรูดลงเลยนั่นเองนะผมอันนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับผมถึงว่ามันจะกราฟถึงจะขยับเหมือนที่เดิมนะครับผมเนี่ยคือแบบมันยังว่าไงเดี๋ยวมันทุเรศอ่ะ <laughs> จะเก็บเหรอ ไม่โอเคแล้วป่ะวะ เนาะเพราะว่ามันมีพอมีเจ้าทุบลงมานะผมคนดอยก็ทุบอะไรก็ทุบคือเนี่ยดูเนี่ย RSI เป็นศูนย์เลยนะเห็นป่ะอันนี้คือไม่ไหวจริงๆนะผมก็ต้องระวังไว้ด้วยนะผมสำหรับคนที่อยากจะช้อนซื้อเจ้า Luna นะผมตอนนี้คือ Fundamental เนี่ยพังยับยูยี่หมดเลยนะผมแล้วก็ไม่มีการพัฒนาอะไรที่มันแตกต่างจากของเดิมนะผมมันก็เลยแบบ UST อะไรพวกนี้มันก็พังหมดอะเนาะ โอเคตัวนี้นะผมออฟนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ list มาใหม่แล้วก็ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นปรี๊ดเลยนั่นเองนะเห็นราคาปี๊ดๆอย่างนี้นะผม 100% 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะผมซื้อที่ 50% ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ 50% นะเว้ย อันนี้ขอติไว้นิดนึงนะครับผมโอเคซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็น layer 2 layer 2 ของ ETH นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเนี้ยที่มัน hype กันนะครับผมเพราะว่า Vitalik เนี่ยเขาได้ทำการออกปากชมเลยนะผมว่าเนี่ยมันเร็วมันดีนะครับผมโอเคถ้าดูอะไรเล็กๆน้อยๆนะผมอันนี้อาจจะเป็น4ใช่ไหม4อันนี้เป็น4แน่นอนนะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นกราฟ4อันนี้ขึ้นมา3ใช่ไหมขึ้นมา3ตรงนี้แต่ว่าเราไม่เห็นกราฟตั้งแต่ต้นนะครับผมอันนี้4ใช่ไหมถามว่ามันจะขึ้นไหมก็น่าจะขึ้นได้อีกหนึ่งขยักนะครับผมเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ดีถ้าผมมองไปแล้วนะครับผมเราก็น่าจะ ถึง 1.94 นะใช่ป่ะ 1.94 1.95 อะไรอย่างงี้นะผมแล้วก็เต็มที่อ่ะ 2.5 ดอลลาร์แล้วกันนะผมตามลำดับตรงนี้นะก็เอาเป็นว่าตามสบายเลยนะผมถ้าเกิดใครอยากจะเก็บณช่วงนี้นะผมแต่ว่าตอนช่วงนี้มันก็เป็นตลาดขาลงนะครับผมก็เก็บคองอเข่าดีๆแล้วกันนะครับผมโอเคก็สุดท้ายแล้วนะผมก็ต้องเก็บคองอเข่าก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่ช้อนไปแล้วนะผมก็ยังไม่ต้องช้อนเพิ่มอะไรอย่างนี้นะผมก็เป็นการ manage ตังค์ดีๆไว้ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่ามันถล่มสักประมาณ 15% ถึง 25% เนี่ยค่อยช้อนอีกรอบหนึ่งก็ได้ตามหลัก DCA นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนครับผมสามารถทำได้ผ่านกาวคริปโต /join นั่นเองนะผมมาเป็น membership นะครับผมแล้วก็มาคุยใน Discord นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว